สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ขอสิพาเจ้ามากินส้มตำกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แล้วก็มี ผักเครื่องเคียงแล้วก็มีนี่ค่ะ มะระขี้นกค่ะ แล้วก็ยอดมะระถั่ว แล้วก็ผักหนอก ผักหนอกนะคะแล้วก็อะไรนะ ปลาสลิดค่ะตัวใหญ่ๆ แล้วก็ข้าวเหนียวกระติบไง อ่ะพี่น้องนี่บอกโดนมากินกันเลยพี่น้องมาโซยกันเลย มาละค่ะ
มันซูมยังไงอะ
เอามือข้ามไง แบบพี่น้อง ฝาดพี่น้องเอ้ยอยากกินน้ำอะไรก็เอาฝาดด้วย ก็สลิดตัวง่ายครับพี่น้อง มีแดดเดียว กับส้มตำ เข้ากันคือยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะซูมแล้วนะ
มาสวยน้ำกัน
คำใหญ่ๆมา
สวงวะขนาดพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นตาของแค่ อร่อยไหม
แซ่บ ไป ยอดมะละ นี่เขาเรียกว่าอะไรอยู่
ดอกอะไรนะไม่รู้อ่ะ
ดอกขาว
น่าจะใช่นะ
ไม่ดอกขาวแบบ ดอกข่าพี่น้อง อือหือ พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เปิด
ครั้งแรก ดอกข่าของข่อย โอ้ เผ็ด โอ้โห คักเกินไปดิ
มามื่นดอกบ้าเหรอ
แซ่บ น้องเอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง ถึงแซ่บถึงเผ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ บ่ได้ เผ็ดหลาย เบรกกันจะเข้า ไปกินไหม ให้พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง แล้วพ้อกันในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตาม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่น้อง <coughs> ค่ะพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง พ้อหลายบอกบ่ถึกแล้ว เผ็ดละแห้ง เผ็ดแห้ง เข้าบ่ถึกแล้ว ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ